เทเข้าไปง่ายไง อ๋อ
อ้าวตอนนี้เรา
หน่วยเทคนหนึ่งอะ
เก็บมา จากปลายแหลมนะครับ
หน่วยเทคน
ขยะจากปลายแหลม แล้วเรานำมาไว้ตรงนี้ และขณะนี้เรากำลังจะ เก็บ ใส่ถุงดำ เพื่อความสะดวก
ใช่ค่ะ
ในการขนย้าย
ตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวโพสต์เข้าไทม์ไลน์ของอุทยาน
นะ
อ่ะพี่ไอซ์ใส่เลยลูก ระวังนะคะ เก็บระวังที่สุด การถ่ายวิดีโอ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปทำ rerun แบบ run แบบ เร็วๆอ่ะ
นี่ขยะ ที่มาจากทะเล
ง่ายขึ้นกว่าไหมพี่โอ๊ตไอพี่ไอซ์
ล้วนๆเลยนะครับ บนชายหาดหาดลายัน ของมหึมา ร้อย ประมาณ คาดเดาจากสายตา
พยายามเหลือเชือกไว้ก่อนนะ
ประมาณพันกิโลได้นะครับ
นะพยายามเหลือเชือกไว้ก่อนเหลือเชือกอ๋อเหลือเชือก ก็เดี๋ยวดูค่ะว่ายังไง
ส่วนมากจะเป็นขวดพลาสติก
อ่าใช่เอาพลาสติกไว้ก่อน
ทุกคนช่วยกันครับ
ถุงพอไหมเนี่ย
จิตอาสาล้วนๆ
พอไม่พอก็
เพื่อชายหาดบ้านเรา
นั่นแหละเหลือเชือกไว้ไง
ชุมชน ของเรา อุทยานของเราจะได้สะอาด เพื่อเป็นการ ต้อนรับ ฤดูการท่องเที่ยวปีใหม่
ขาไงขา
Okay, thank you. See you later.